ถ่ายละ
นาทีเดินนะ
เดี๋ยวละ
ครับผม ครับผมอยู่กับดาดาทัวร์ครับตอนนี้ดาดาทัวร์ก็มาซื้อขนมจีนครับผม คนจะซื้อขนมจีนเพราะว่าอยากนั่งกินตรงนี้ครับผมดูดูดูจะนั่งกินตรงนี้พอดีนั่งกินไม่ได้คนเต็มครับ พอดีคนเต็มแล้วก็ผมก็ต้องใส่ ซื้อเอาเอาใส่ใส่ถุงดีกว่าห่อใส่ถุงไปกินที่บ้าน ครับผมเพราะว่า ไปที่บ้านแล้วไปหาไปหาดู ว่าจะวางแผนว่าจะออกไปที่กำปงชนังต่อนะ ก่อนที่จะออกพัตตบองขอสั่งซื้อขนมจีนก่อนนะครับ จะจรอยมมาทอง อ่ะดาดาก็สั่งไปแล้วนะครับขนมจีน
ขายอร่อยไหมอยากจะลองชิมว่าอร่อยจริงหรือเปล่าทำไมคนเยอะมากๆเลย
คนเยอะมากครับผมพอดีนั่งกินตรงนี้ไม่ได้ครับพอดีดาก็สั่งไปแล้วนะฮะ ห่อใส่ถุงไปกินที่บ้านเลยนั่งกินไม่ได้เพราะว่า ไม่มีที่ว่างให้นั่งนั่งทานเลยครับผม
เดินมุมนี้
ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
អាកន្លែងឯងទិញមិញហ្នឹងកពុបដល់ដីហើយវាកើត
เดินดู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 ฟังที่นี่นะ ช่วยเท่าไหร่ ถุงเท่าไหร่ได้ถาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ถามไปเลยใครจะสาวๆเลยนะ
จะเจาะตึกเอาดักกรีนะดักนมตึกไม้นะ มาทองมันจ้ะ ยกใบเปื้อนจ้ะ บาทอันติ๊ก ถุงละสามสิบบาทครับผมให้เขาห่อให้ครับ นี่ครับคือการห่อขนมจีนนะ ขนมจีนของเมืองกัมพูชาครับผม
ពីពីជើងស្លប់បាត់
ซึ่งมันจะลุยซะ
តាមខាងដល់ឈរចោលគ្រឿង ដាក់ទឹកកកផ្សេងចាពីរថង ចាំអូនគាត់បានឲ្យគាត់ប្រាំពីរថងគាត់ច្រកតាំងពីព្រលឹម ដាក់ទឹកនេះឲ្យច្រើនច្រើនតិចទៅទឹកសឡហូបត្រូវការជោក
อ่ะขนมจีนอะไรครับผมพ่อไปจ่ายตังค์ก่อนนะนะครับ
បាននេះអូនអូនមកក្រោយហើយក៏បានដែរចាំហើយទៅ
ตอนนี้ภาพจะไม่ค่อยนิ่งนะครับพอดีหยิบกระเป๋าเงินจะจ่ายค่าขนมจีนก่อนนะ โทษทีครับ อ่ะจ้ะ โอนให้เลย โอนให้เลยโอน
ได้เลย
โอนให้เลยไฟนม
អូនអូននឹងអត់យកទេអូនអ្នកទិញ
អរគុណអរគុណ ไปต่อนะครับเดินรอบๆไป ได้โอเคปิดกล้องยังยังมือเดียวปิดปิดยังไม่ได้
ปิดนะ อ่าเรารายงานสดดิ
ครับผมรายงานสดครับจากตลาดบึงบัวนะครับผม พอดีร้านนี้น่าทานมากๆครับดูมีคน ลองเสื้อโมงด้วยครับเลยเลยหอกินไปฝากที่บ้าน ที่ไทยที่ครับผมแท้จริงอ่ะได้อยากนั่งกินตรงนี้มันจะอร่อยกว่าไงได้บรรยากาศดีกว่า
มันอร่อยจริงๆ ถ้าจะกิน เออ
ได้แล้วครับบาย
ใช่อ่ะ
นี่มันกำลังโกลมากโล
ข้างก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตาม
មួយខាំ
ประมวย
ចា មួយខាំ
ประมาณ
មួយម៉ឺនពីរទៅមួយម៉ឺនមកនេះទៅមួយម៉ឺននេះ
พอหนึ่งร้อย ก็ได้บอกบอกดิจะซื้อปลาอะไรไปทอด
เริ่มนะ
เอาเลย
วันวันนี้นะครับ ผมจะซื้อปลาไหลไปปล่อยที่บ้านครับผมเจอปลาไหลไปปล่อยที่บ่อครับ
ไม่สงสารไง มันที่ไม่กิน cutechanel ก็ฝากซื้อปลาไหลไปปล่อยนะผมก็
คิวชาแนลครับผมเขาฝากซื้อปลาไหลไปปล่อยที่บ้านดาดาทัวร์ครับผม
จะไป ทำหมดอ่ะ
โอเค
หนึ่งหมื่น
มันดง ดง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 อยู่แต่เพลงมันดง
អត់យកទៅទៅស្រុកទេ
อาเต้อยู่แต่เพลง
ហ្នឹងហើយស្មានតែប្រឡែងដងស្រុកទៅត្រាប់ដល់ហ្នឹង
ไหม
อาเต้ก็เขานึกว่า จะไปปล่อยที่เมืองไทยไม่ใช่หรอกครับปล่อยที่บ้านดาดาทัวร์ครับ
อ๋อ ทำแล้วก็
ครับผม มีนกด้วย นี่นี่เขาสัตว์อะไรกี่จ๊ะ
រលោករលោក
โลกนกเขา
ไป
นกเขา
ดู
នៅក្នុងមានទេ ប៉ែ
โอ้โห
ดูครับดูครับ
ใช่นะ
นี่ นี่ นี่กิโลไม่จ้ะเด็ด
មួយ បួនពាន់
อ๋อถ้าคิดเป็นลูกลูกละสี่ สี่สิบห้าบาท
อืม สี่ห้า นี่มันนี่มันตายยัง ตายยัง
อ๋อ
ตายยังไม่เป็นนะ
เป็นเป็นอยู่ครับยังเป็นเป็นอยู่ครับปลาไหลจะเอาไปปล่อยที่บที่บอครับผม ที cutechanel ฝากฝาก ซื้อให้เอาไปปล่อยเออ ฟังครับเวลาอยู่ติดกับสาวๆผม
ម៉ានណា
เนี่ย
สาวสวยนะ
បីរយលក់។